Harley Davidson Sportglide107 นะครับ รถปี 2021 วิ่งน้อย 5,800 ไมล์เท่านั้นนะครับ มากับสี Snake Venom นะครับ ส่วนตัวนี่คือชอบมาก ๆ เลยครับ สีนี้นะ ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพนิ่ง ๆ เลยคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูความเนียนกันนะครับ ยางได้เป็น Michelin นะครับ หน้าหลังดอกเหลือไมล์น้อยนะ สภาพท่อเงาๆนะครับ ทรงสวยมากเลยนะ กระเป๋ามีมา 2 ใบนะครับ พร้อมเลขหนึ่งเอกลักษณ์เลยนะ และดูสีนะครับ เขียวเหลือบม่วงนะ สวยงามจริงคันนี้ ตัวรถนะครับเดิมสนิทนะครับ เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะ กอกัดสวยงาม คอท่อเงาๆนะครับ สวยมาก แคชบาร์ HD มีมาเรียบร้อยนะครับ และให้ดูใกล้ๆนะ ดูสภาพตัวรถ เนียนจริงๆ สะอาดมากนะครับ ล้อได้เป็นล้อแม็กนะโช้คหน้าเป็น upside down นะครับ ตัวนี้ขับขี่ดีมากนะ นี่ครับเขียวเหลือบม่วงนะ สีสวยมากๆนะครับ ไฟหน้า LED นะครับ ใสๆเลย มาดูตัวรถฝั่งนี้กันนะ ปั๊มเบรกดิสเบรกสวยงามนะครับ ให้ดูตัวเครื่องนะ เนียนๆนะครับ ไม่มีลอกไม่มีพองนะ กันแคร้งนะครับ ขอโทษครับแคร้งสวยงามนะ โครเมียมนะครับ ให้ดูด้านท้ายรถกันนะ ไฟท้ายเป็น LED พร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ และให้ดูสีเลยคันนี้ยังไงก็present สีนะ นี่ครับ เขียวเหลือบม่วงนะครับ สวยงามมากนะ เบาะไม่มีขาดไม่มียับนะครับ Snake Venom นะครับ ดูเกล็ดนะ สวยงามมากนะครับสีนี้ วิ่งน้อย 5,875 ไมล์เท่านั้นนะครับ ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับ สวยงามนะครับ ตัวรถนะ สภาพเครื่องดีมากนะครับ เราตั้งไว้ที่ 749,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหานะครับ Sport Glide 107 นะครับ คันนี้ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงมากัดสี Snake Venom นะครับ ใครหาตัวนี้อยู่บอกเลยคันนี้อย่าพลาดนะครับ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ